สวัสดีครับบทเรียนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำ บัตร curve นะฮะใน ZBrush ที่จะทำเป็นเหมือนพญานาคนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยบทเรียนเนี้ยนะครับผมเคยสอนไปแล้วการทำบัตรยาวๆ แต่เราอาจจะไม่ได้มาทำเป็นตัวเกล็ดตัวอะไร เพราะว่าจริงๆอ่ะมันค่อนข้างหนักนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวให้ดูไอเดียการใช้งานก่อนว่าเราเอาไปใช้อะไรได้บ้างนะครับ จริงๆเนี่ยวิธีทำเนี่ยไม่ยากเลยถ้าทำเป็นครั้งหนึ่งนะคุณจะหาไอเดียในการทำบัตรที่เป็นยาวๆอย่างเงี้ยได้อีกเยอะเลยนะครับทำงูทำอะไรต่างๆเนี่ย ใช้หลักการเดียวกันหมดเลยนะครับอ่าแต่ว่าเราก็ควรจะต้องรู้พื้นฐานเรื่องของ Nanomesh การทำ Pattern การทำ Array Mesh อะไรมา ให้ครอบคลุมก่อน ซึ่งในบทเรียนในกลุ่ม ZBrush Student เนี่ยกลุ่มวิดีโอออนไลน์ของเราเนี่ยมีบทเรียนพวกนี้อยู่ครบหมดแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าอ่าผมยังไม่ได้ทำเป็นตัวพญานาคแบบนี้ให้ดูว่าเดี๋ยวคลิปเนี้ยนะครับ ผมจะมาทำให้ดูในบทเรียนนี้ต่างหากเลยนะฮะ อ่าเราดูคลิป speed กันไปก่อนนะครับ ก็คือคลิปนี้นะครับผมก็ทำให้ดูว่าเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเราสามารถเอาบัตร curve มาใส่เป็นใน blend curve เพื่อดัดท่าทางดัดการโค้งงอทีหลังเนี่ยก็ได้นะครับ มันไม่เป็นว่าต้องวาดออกมาเป็นยาวๆแล้วจบเราเอามาดัด ไปมาทีหลังได้เลยนะครับ ดัดความเล็กความใหญ่อะไรเนี่ยทีหลังได้หมดเลยนะครับ สามารถ twist ได้ด้วยนะครับอ่า ซึ่งการทำพวกนี้นะครับ มันก็จะต้องมีพื้นฐาน อย่างเช่นเรื่องของการจัดการ wireframe ให้มีความเบานะครับ เพราะว่าถ้ามันจะหนักเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะต้อง เครื่องค้างได้นะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยผมทำหนักเกิน ผมก็ค้าง ผมก็มีการจัดการให้มันเบาลงด้วยนะฮะอ่าอันเนี้ย อ่าแล้วส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการเอาตัว บัตรเนี่ยไปทำตรงๆนะครับ แล้วก็ยัดตัว blend curve เข้าไปนะฮะแทนที่เราจะวาดแล้วมันมีฉวัดเฉวียนไปเลยเนี่ยเราลองใส่ไปในตัว shape ที่เรามีฟอร์มเป็นตรงๆ หรือ shape ที่เราสามารถดัดเป็นโค้งง่ายๆก่อน เสร็จแล้วเราค่อยเอาตัว ลายตัวบัตรพญานาคของเราเนี่ยไปเลื้อยตามเนี่ยก็อาจจะทำให้เราควบคุม shape ได้ง่ายกว่าด้วยนะครับเพราะว่าการวาดอยู่บนอากาศบางทีโหอาจจะยุ่งยากนะฮะอ่าอย่างอันนี้ผมก็เอาตัวบัตรพญานาคของผมเนี่ยนะครับมาใส่กับตัวที่เป็น spiral เป็นตัวสปริงเนี่ยนะฮะเพื่อให้ตัวบัตรมันเลื้อยตามอ่าอย่างนี้ก็อาจจะควบคุมให้มันเป็นความโค้งอะไรได้ง่ายกว่านะครับก็เป็นไอเดียหนึ่งที่เราสามารถเอาไปใช้ได้ บางทีเป็นฐานพระ เป็นนาคปรกอะไรเงี้ยเราก็อาจจะมี shape form ง่ายๆของเราขึ้นมาก่อน แล้วก็ค่อยให้บัตรเนี่ยมันเลื้อยตามก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าไอการที่ผมมาโชว์ให้ดูว่าเอ้ยเราวาดเป็นบัตรออกมาเลย เลื้อยๆเลยเนี่ยโอเคมันง่ายก็จริงแต่คิดดูว่าถ้าเราเอาไปใช้ใส่กับงานของเราอะครับถ้ามันเลื้อยโดยที่ไม่ได้มีไกด์ไม่ได้มีอะไรไว้ก่อนโหมันจะเข้ารูปยากมากเลยนะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวในบทเรียนเนี่ยนะครับในกลุ่ม ZBrush Student แหละเราจะมาเรียนรู้เรื่องนี้กันนะฮะ ก็นักเรียนที่อยู่ในกลุ่ม ZBrush Student อยู่แล้วนะครับสมัครเรียนเข้ามาแล้วเนี่ย เราใช้ให้คุ้มนะก็คือผมมีคลิปค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็อันนี้ผมก็จะรวมไว้ให้ว่าถ้าเราจะทำบัตรพญานาคเนี่ยเราควรจะเรียนรู้เรื่องอะไรมาก่อนบ้างนะครับอย่างเช่นเรื่องของการทำเกล็ด Nanomesh นะครับเรื่องการทำฐานดอกบัวนะฮะการทำ curve ยาวๆ การทำบัตร curve เนี่ยที่เราสามารถว่าเป็นยาวๆได้เนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะทำเป็นอย่างนี้นะครับ มันมีผมมีทำเป็นลูกศรทำเป็นตะเข็บผ้าอะไรต่างๆ ก็มีทำให้ดูด้วยนะครับ การทำลายไทยนะฮะ การทำ curve บัตรไว้ใช้เองสำหรับบัตรลายไทยบัตรกนกเนี่ยก็มีอยู่นะครับ การทำของซ้ำๆเนี่ยพวกเนี้ยพยายามดูให้ครบให้เข้าใจก่อนเพราะมันเป็นพื้นฐาน basic นะครับ เพราะว่าถ้ามามาดูบัตรพญานาคเลยเนี่ย ซึ่งในคลิปเนี่ยนะครับ ในคลิปบทเรียนพญานาคอันนี้ผมจะทำแบบเร็วๆนะ ผมจะไม่ได้มานั่งบรรยายพื้นฐานแล้วเพราะในพื้นฐานเนี่ยมีอยู่ในคลิปอื่นแล้วนะครับอ่าเพราะฉะนั้นพยายามดู intro ZBrush ดูอะไรต่างๆ พวกเนี้ยมาก่อนนะฮะอ่าซึ่งอันนี้ในบทเรียนเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าลวดลายเนี่ยจะอยู่ในเรื่องของ ของบทเรียนนี่ลายไทยนะครับคำแนะนำที่ห้าเนี่ยลายไทยเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย มีทำคุดทำอ่าด้วย Illustrator อ่าการทำ Arrangement ทำปีกทำอะไรอย่างเงี้ยครับ pattern ลายผ้าลายไทยเนี่ยพยายามดูพวกนี้ให้เข้าใจก่อน เพราะว่าพอมันมาถึงงานที่เราเป็นเป็น shape ที่เรา fix แล้วเนี่ยนะครับที่มันเป็นงานจริงเนี่ย มันจะเริ่มมี ความต้องใช้กระบวนการหลายอย่างในการมาผสมกันนะครับโอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยแล้วกันว่าใช้อะไรบ้างนะครับ